ครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ 2 ทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วเซลล์ท็อป Thorauto ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่กันสำหรับคันนี้นะครับเป็น Yaris 1.2 ตัว Smart ปี 2023 นะครับคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับเกือบ 200,000 บาทเลยนะครับกับเลขไมล์นะครับคันนี้ใช้งานเพียง 30,000 โลเท่านั้นนะและที่สำคัญนะคันนี้เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับเป็นโฉมหน้าปัจจุบันเลยใครที่กำลังนะครับลังเลจะไปออกป้ายแดงนะครับลองดูคันนี้ก่อนไมล์แค่ 30,000 และที่สำคัญผมรับประกันนะครับโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็ฟังก์ชันตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันสำหรับตัวรถมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถนะได้มาเป็นสีขาวนะครับคันนี้ก็เป็นสภาพแรกรับนะสวยแบบนี้เลยนะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้สปาใดๆไฟหน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ LED แล้วเรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครบๆตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับรองจากตัว 1.2 Premium นะคันนี้เป็นตัว Smart นะครับเหลี่ยมสันตัวรถสวยมากคันนี้นะครับตัวด้านล้อแม็กนะครับได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาขนาด 15 นิ้วนะครับรัดด้วยยางดันลอปนะคันนี้เป็นยางเดิมติดรถปี 2023 นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับได้มาเป็นแบบสีดำ piano black มาพร้อมปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับคันนี้มาพร้อมคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับกระจกนะครับตัวนี้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมือเปิดจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยและดูในส่วนของภายในสักนิดนึงนะครับภายในตัวนี้นะครับก็จะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยสำหรับตัว 1.2 Smart เป็นเบาะหนังนะสีดำเดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะเลขไมล์คันนี้นะครับแค่ 30,000 กับอีก 300 โลเท่านั้นนะตัวด้านหน้าจอตัวนี้นะได้มาเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับคันนี้มาพร้อมกล้องมองหลังตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ตัวแอร์นะครับเป็นแบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะตัวเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ได้รถที่ปีใหม่มากนะครับคันนี้ประหยัดไปแล้วแสนกว่าบาทนะมาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังตัวนี้นะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวนี้ก็ได้มาเป็นเบาะหนัง3หมอนเลยภายในกว้างนะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับอเนกประสงค์แน่นอนมีรูเสียบ USB ด้านหลัง 2 ตำแหน่งให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับรับประกันทุกอย่างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ด้านหลังตัวนี้นะครับไฟท้ายเขานะจะได้มาเป็นแบบไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อยมีกระจกไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายมาพร้อมกล้องมองหลังเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีมาครบเลยคันนี้นะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้พี่ๆรับชมด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายตัวนี้นะจะมีที่บังสัมภาระมาให้นะครับชุดเติมลมฉุกเฉินมีมาให้สำหรับตัวนี้จะไม่มีล้อแม็กยางอะไหล่แล้วนะรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะก็จะมีชุดเติมลมฉุกเฉินมาให้แทนโครงสร้างหัวน็อตนะครับด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะคันนี้น็อตเดิมๆเลยไม่มีขยับนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆถ้าใครสนใจนะครับรีบจัดรีบจองไว้ก่อนได้นะบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะเป็นโฉมปัจจุบันเป็นโฉมป้ายแดงเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถสวยมากๆนะฝั่งผู้โดยสารนะครับมาดูแผ่นเพจหน่อยนะครับเพจเดิมนะคันนี้รถปี 2023 นะครับผลิตปี 23 จดปี 2023 เลยคันนี้ หัวน็อตโครงสร้างเสาบีทุกอย่างก็เดิมๆเลยคันนี้น็อตเดิมๆไม่มีรอยขันทุกอย่างนะครับใครสนใจนะครับอยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัท Thorauto นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับ1/1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทย บริการทำเรื่องให้ถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้าน ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น 4 ปี 2.79% เท่านั้น หรือใครบอกมาจากคลิปนี้นะครับผมมีบริการของแถมให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut หรือว่ากล้องติดตั้งหน้ารถ สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วแสนกว่าบาทและกับราคาเสนอขายนะครับคันนี้เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาท ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าไปออกป้ายแดงนะต้องใช้เงินดาวน์นะครับ 4-5 หมื่นแน่นอนอย่างต่ำรายได้ 16,000 บาทขึ้นไปสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ